ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธาราแห่งสายฝนนะคะ ฝนกำลังตกปรอยๆอย่างหนักแล้วค่ะ เริ่มหนักนะคะ ธาราธาราแห่ง ธรรมะ ธรรมดา ธรรมชาติณธรณีมาตาเนินกระทิงอิงกมล โฮมสเตย์วังน้ำเขียวนครราชสีมา วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อากาศเย็นสบายฝนตก ฝนตกเย็นนะคะ จะได้ยินเสียงฝนตกนะคะ วันนี้ค่ะ เรียกว่าคุณพี่เซียมนะคะ จะมาแนะนำการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุเชิญค่ะ
ค่ะท่าที่หนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะคะท่าละยี่สิบครั้งหงายมือขึ้นค่ะ ค่ะตรงค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหงายขึ้นค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะตามมือข้างหนึ่งค่ะ ต่อยเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบตามมือข้างอีกข้างค่ะ ข้างใหม่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ นิ้วนะคะสอดไว้เลยค่ะในนิ้วนี่นะ สอดก็ว่าตามนิ้วค่ะร่องนิ้ว ร่องนิ้วนะ สอดร่องนิ้วเลยค่ะแล้วก็ดึงดึงให้อยู่ในข้อนะ หนึ่ง สอง สามไม่เอาออกกันค่ะให้ติดกันสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาท่าใหม่นะกำมือ กำมือขึ้นชูสามนิ้วนะ อ่าสามนิ้วนี้นะจับไว้นะกระดิกนิ้วก้อยค่ะ กระดิกนิ้วก้อยให้ได้นะ อ่า หนึ่งนะหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาให้ได้นะถ้าใครนิ้วแข็งแรงมากก็คือไม่ต้องให้มาให้อยู่ในนี้นะแล้วเอาแต่นิ้วก้อยอย่างเดียว แล้วก็ถ้ากลับไปก็จะเป็น หัวไหล่นะหัวไหล่ โยกอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบตรงค่ะ ตรงค่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอาตอนนี้เอา เด็ดยก อันนี้ตามสบายแล้ว ไอ้ขาไอ้คลาย คลาย แล้วก็ ลงนะ ลงไหม ไม่ยอค่ะค่ะขาตรงค่ะ ขาตรงค่ะ ขาตรงนะคะ ถ้ายังไม่ได้ก็ค่อยๆเลื่อนนะ ทีละเรื่อยๆนะคะ มา ไปถ้ายังไปไม่ได้ก็มาแค่นี้ก่อน ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไปใหม่ก็ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่ถึงพื้นนะก็ลงมาจากตรงนี้ถึงพื้นแล้วค่ะ ห้ามขางอนะขาตรงๆนะ ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ ไหวไหมอ่าทำ ยังไม่ถึงก็ลุกขึ้นใหม่ ยังไม่ถึงก็ลุกขึ้นใหม่ ก็ทำใหม่ค่ะยังไม่ถึงก็ลุกขึ้นใหม่ แล้วเดี๋ยวมันจะถึงเอง ขึ้นใหม่อ่าลูกไป ใกล้แล้วค่ะ จะสำเร็จแล้ว นี่แหละอันนี้แหละเส้นสายในตัวไม่ตึง ถึงพื้นแล้วค่ะ ถึงยังอ่าหนึ่งสองสาม อ่า <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่าเรียกว่าคลายหมดเลย
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เสียงแซ่อึง นะสมุทรสาครค่ะอยู่สมุทรสาครค่ะ
ทำงานอะไรคะ
ทำค้าขายค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
ค่ะดูแลสุขภาพยังไงคะ
ฮะ
<laughs> ดูแลสุขภาพยังไงคะ
ดูแลสุขภาพให้ดีแล้วจะแข็งแรงนะคะอย่าลืม
มีวิธีดูแลสุขภาพยังไงคะ
ทุกวันนี้นะเช้าขึ้นมาดื่มน้ำค่ะน้ำเปล่านะคะน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว อ่าแล้วก็ตื่นขึ้นมา เช้านะจะไม่ต้องแปรงฟันก็ได้นะคะแล้วแต่ เราก็ดื่มน้ำหนึ่งแก้วน้ำอุ่นเพื่อสุขภาพเลือดฝาดจะได้เดินสะดวกร่างกายแข็งแรงแล้วกำลังกายที่บอกนี้นะก่อนก่อนกินข้าวจะทำยิ่งดีใหญ่ เพราะว่าอะไรในตัวเราเนี่ยมันไม่มีอะไรมากีดขวางร่างกายเราจะได้ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงนะ แล้วก็ จากนั้นนะแล้วแต่จะทำอะไรจากที่บอกนี่นะก็บอก เบื้องต้น อ่าแล้วถ้าขยันอยากจะทำเรื่อยๆก็ได้ เพราะพวกนี้นะมันจะหมดเลยมันจะให้เลือดลมแข็งแรงเดินสะดวกอ่าเส้นเอ็นไม่ตึงอะไรแล้วแต่ นะ จบแค่นี้นะคะ เพราะไม่ไม่ใช่อาจารย์ค่ะเอามาแผ่
ขอบคุณค่ะ
เอามาเผยแผ่ต่อนะคะ
ค่ะ